ขุยมะพร้าวที่นำไปใช้ในการเพาะปลูกพืช ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธี จะทำให้เกิดผลเสียต่อพืชที่เราปลูกได้ หากนำไปใช้อย่างถูกวิธี ต้นพืชของเราก็จะเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับขุยมะพร้าวนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเรานำขุยมะพร้าวมาร่อน เราจะได้ขุยมะพร้าวที่ละเอียดไม่มีเส้นใยค่ะ นี่คือขุยมะพร้าวที่เตรียมไว้เพาะชำหรือปักชำต้นกล้าต้นพืชชนิดต่างๆนะคะ ที่ต้นมะพร้าวก็จะมีลูกมะพร้าว ซึ่งที่ลูกมะพร้าวก็จะมีกาบนะคะ หรือเปลือกของมะพร้าว ขุยมะพร้าวอยู่ที่เปลือกมะพร้าวนะคะนำมาสกัดออกหรือดึงออก ปั่นออก เพื่อจะได้ขุยมะพร้าว ซึ่งมีลักษณะเป็นผงสีน้ำตาล มีความละเอียดประมาณเม็ดทราย แห้งสนิทค่ะ มีคุณสมบัติอุ้มน้ำได้ดี เก็บความชื้นได้นาน ซึ่งขุยมะพร้าวนี้ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะจะซื้อเป็นกระสอบใหญ่แบบที่ย่าย่ากำลังแกะอยู่ก็ได้ค่ะ หรือจะแบ่งซื้อเป็นกระสอบถุงเล็กๆก็มีนะคะ เมื่อเราได้ขุยมะพร้าวมาแล้วนะคะ ได้มาเราเอามาใช้ทันทีไม่ได้นะคะ ต้องเอามาล้าง ล้างทำไมหรือคะ ล้างทำความสะอาดใช่ไหม นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เราล้างเพื่อให้ขุยมะพร้าวมีประโยชน์ต่อพืชยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่หลายคนรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าในขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวจะมีสารฝาดเรียกว่าสารแทนนินนะคะ ซึ่งสารตัวนี้จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะทำให้พืชมีใบเหลือง เพราะฉะนั้นการนำขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวมาใช้ก็ต้องล้างก่อนนะคะนำขุยมะพร้าวใส่ถุงตาข่าย แช่น้ำทิ้งไว้ 3-4 วัน เพื่อล้างสารแทนนินออกไปนะคะ ก็จะได้ขุยมะพร้าวในลักษณะนี้ หรือเพื่อนๆจะล้างเพียวๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะนำขุยมะพร้าวใส่ในกะละมัง แล้วรดน้ำตามลงไป ขยำขยำขยำอย่างนี้นะคะ ขยำเบาๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีล้างเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ
เป็นก้อนนะคะ ก็จะเป็นก้อน
ก็แล้วแต่ว่าสะดวกที่บ้านเรา มีวัสดุอะไรบ้างนะคะ ที่ให้เรานำมาใช้ได้ค่ะ
แช่น้ำให้นุ่มก่อนนะคะ
อย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ
แช่น้ำให้นุ่มทิ้งไว้ประมาณ 1 คืน
ก็ล้าง 2-3 น้ำ 4-5 น้ำ ก็สังเกตดูนะคะ ว่าสารแทนนินหรือน้ำสีน้ำตาลเจือจางลงไปแล้ว เราก็นำไปใช้ได้ค่ะ นำไปใส่ในแก้วใสเพื่อเตรียมปักชำต้นไม้นะคะ หรือนำไปผสมดินปลูก เพื่อให้เกิดความร่วนซุย และต้องการให้ดินที่เราเพาะชำต้นไม้ใหม่ๆ อุ้มน้ำได้ดีนะคะ หรือนำขุยมะพร้าว ใส่ลงไปในถุงพลาสติก เพื่อเตรียมไปตอนกิ่งต้นไม้นะคะ เรียกว่าทำตุ้มตอนกิ่งค่ะ หากเราใช้ขุยมะพร้าวอย่างถูกวิธี เราก็จะได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะ บางครั้งในพืชที่มีต้นเล็กๆนะคะ เส้นใยมะพร้าวที่ปะปนอยู่กับขุยมะพร้าว เราสามารถร่อนออกได้ค่ะ โดยการนำตะแกรงมา ตะแกรงนี้จะใช้ ตะแกรงชนิดไหนก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้านที่เราใช้ในงานสวนค่ะ นำตะแกรงมาและนำขุยมะพร้าววางบนตะแกรงนะคะ แล้วร่อนเอาเฉพาะที่ขุยที่เป็นละเอียดนะคะ สำหรับมือใหม่ที่ประสบปัญหาในการปักชำต้นไม้ไม่ค่อยติดนะคะ ก็ลองเอาวิธีการนี้ไปทำดูนะคะ สำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ย่าย่าเอาวิธีการที่ตัวเองทำมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆก็แล้วกันนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย